ต้องบอกก่อนนะครับว่าข่าวนี้คือข่าวจริงนะครับ รัฐประกาศแจกเงินผู้สูงอายุรายละ สามพัน บาท ได้เฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้น บ้านไหนที่มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ด้วย รีบเช็คด่วนๆเลยครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารการแจกเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุล่าสุดนะครับ โดยผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับแจกเงินช่วยเหลือคนละ สามพัน บาทในครั้งนี้ ต้องย้ำว่าไม่ได้กันทุกคนนะครับ จะได้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ และเข้าเกณฑ์ตามที่รัฐกำหนดเท่านั้นครับ พอฟังกันมาถึงตรงนี้แล้ว เชื่อว่าหลายท่านก็อยากจะรู้แล้วนะครับว่าผู้สูงอายุที่มีเกณฑ์แบบไหน ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับแจกเงิน สามพัน บาทในครั้งนี้ครับ สำหรับผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับแจกเงินช่วยเหลือ สามพัน บาทในครั้งนี้นะครับ จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่ถือสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เสียชีวิตแล้วเท่านั้นครับ ก็คือเป็นเงินค่าจัดการศพตามประเพณีสำหรับผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนนั่นเองครับ โดยล่าสุดนะครับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่ากระทรวงพม.เขาได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าทางกระทรวงพม.มีโครงการสนับสนุนค่าจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณีจริง โดยจะให้ความช่วยเหลือรายละ สามพัน บาทสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีสัญชาติไทย โดยจะต้องมีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่ง คุณสมบัติผู้เสียชีวิตนะครับ จะต้องมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีสัญชาติไทย เป็นผู้ถือสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ยกเว้นข้าราชการบำนาญ จะไม่มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือค่าทำศพ สามพัน บาทนี้ครับ ข้อที่สอง จะเป็นเอกสารที่ต้องจัดเตรียม เพื่อประกอบการยื่นขอรับเงินช่วยเหลือค่าทำศพ สามพัน บาทนี้นะครับ ก็จะมีใบมรณบัตรของผู้สูงอายุนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุครับ และบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอ ญาติ ลูกหลาน หรือว่าคนดูแล หรือว่าผู้จัดการศพครับ ข้อที่สาม จะเป็นสถานที่ยื่นคำขอรับค่าจัดการศพ สามพัน บาทสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ก็จะมีต่างจังหวัดยื่นได้ที่พมจ.หรือว่าที่ว่าการอำเภอ เทศบาล หรือว่าอบต.ครับ ส่วนกรุงเทพมหานครนะครับ ยื่นได้ที่สำนักงานเขตครับ โดยญาติลูกหลานหรือว่าคนดูแล จะต้องยื่นคำขอรับเงินค่าจัดการศพผู้สูงอายุภายใน หก เดือน หลังจากที่ออกใบมรณบัตรครับ และหลังจากที่ยื่นคำร้องไปนะครับ หากเอกสารถูกต้องและผ่านการอนุมัติ ญาติจะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ สามพัน บาท เพื่อใช้ในการจัดการศพตามประเพณีผู้สูงอายุครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับแจกเงินช่วยเหลือ สามพัน บาทในครั้งนี้ จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่ถือสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เสียชีวิตแล้ว ได้เฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ เคลียร์แล้วนะครับ ชัดเจนกันแล้วนะฮะ เข้าใจตรงกันนะครับในจุดนี้ เพราะหากใครไม่เข้าใจ เดี๋ยวก็จะมีคนมาโวยวายว่าฉันก็เป็นผู้สูงอายุ ทำไมฉันถึงไม่ได้ สามพัน บาท ฉันก็ถือสิทธิ์บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วทำไมฉันถึงไม่ได้ สามพัน บาทนะครับ ก็คือลุงพันธ์ขออนุญาตแนะนำแบบนี้เลยนะครับ ขอให้คุณเปิดดูคลิปนี้ให้จบกันซะก่อน คุณจะได้รู้เนื้อหาข่าวว่า ข่าวนี้พูดถึงเรื่องเงินอะไร แล้วก็แจกให้ใครด้วยนะครับ เอาละครับ ฟังข่าวนี้จบแล้ว หากใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเงินจัดการศพผู้สูงอายุที่ถือสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพมจ.ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ